สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> เจอกันเหมือนเดิมครับผมในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผมครับ ก็หลังจากหายไปหลายวันเนื่องจากกล่องเสียนะครับผมกลับมาแล้วครับผมครับซ่อมกล่องได้แล้วครับผมมาถึงก็จะมาตีผึ้งโพรงรังที่เราเห็นไว้ครับก็พานภูมินี่ครับผมกำลังทำครบครับ
ครับสวัสดีครับ
ผึ้งดินครับพี่น้องจะพาไปดูรังผึ้ง อยู่ตรงนี้ครับผม อยู่กาตะลิงครับผม มันเป็นเมืองนะฮะ กับป่าชุมชนครับ พานภูมิกับผมมาเห็นไว้ในวันที่มาหาเห็ดกันครับผม ก็เลยว่าจะมาลองตีดูครับเว้นไว้สองอาทิตย์แล้วครับผม สองสัปดาห์แล้วถึงจะมาตีนะครับ นี่ครับรูมันครับ ไม่รู้จะยังรังใหญ่รังเล็กนะครับเพราะว่าแม่ไม่เยอะครับ กลัวจะรังเล็กเหลือเกิน โอ้ฝนตกลงมาด้วยไม่รู้โพรงเป็นไง มาดูกันครับว่าจะพอได้น้ำหวานได้รังไหมนะครับ เตรียมตัวสักครู่ครับ หันภูมิลุยแล้วครับ เอาละครับลุยแล้วครับผมเตรียมเสียมมาด้วยครับผมครับ ไหนมาดูซิพอจะพอได้น้ำหวานบ่เนาะ สงสัยจะสงสัยจะอยู่ลึกนะผ่าน
โพรงอยู่แบบไหนมัน
อาจจะลึกเลยยังไม่เห็นรังเลยครับ อือหือโพรงใหญ่ดีนะ พี่น้องพามาดู ยังไม่เห็นรังเลยครับแสดงว่ารังอยู่ลึกนะ
แหมพุ่งกับไปใต้นู่นเลย
นะ
ลึกมากพุ่ง
ลึกมาก เบิกนี่เลยวะภูมิกัน ควันไหมควันดับแล้วนะ
คนต้องเข้ามา ติดหลากหมาย
อืม เดี๋ยวขอเบิกทางสักครู่ครับผมครับ <laughs> โอ้ยควันผุด
โอ้คนครับคนเนี่ย ถึงล่างแล้วครับ
อืมไม่อะไรกันเลยนะ พานภูมิก็ไปใส่หน้ากากมาแล้วครับผมมันเริ่มโจมตีครับ เออยังไงรังมัน
ลังหน่อย
รังน้อยนี่ ไม่แน่นะอาจจะเป็นแค่ชั้นแรกๆของมัน เดี๋ยวพี่น้องพาดูรังกัน
สามดังเหรอ
น้อยไปนั่นนี่ โหดูมันตอดกองเถอะ ดู เอาควันมาหนึ่งเด้อ เป่าใส่นะเป่า ปากก็อยู่ในหมวกอีโมงเนาะเป่าไม่ได้ <laughs> เอาลุยเลยงั้น อู้หลายดางอยู่แต่ดางเล็กเนาะ
เล็ก
มันออกมารูนี่มันมีรูอีกรูหนึ่งตรงนี้
อุ้ยสุดเลยนุ่น
เนี่ย
คือหาหกดังอยู่
แต่มันมีน้ำบ่
อู้ยใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อยู่เนี่ย
อืมไกลเลยแหละ
อืม
คนก็ไม่ดึงคนดับอีกแล้ว
ก่อนดาว <laughs> พี่น้องจุดควันแป๊บนึงครับ เอาละพี่น้องเห็นรังชัดแล้วที่นี่มาดูกัน อืม รังใหญ่เลยด้วยเนาะ
ใหญ่เลย
จะมีน้ำไหมท่านอะ เดี๋ยวออกมาดูครับเหมือนจะล่างเนาะ มีน้อยโอเคอยู่ เอาออกมาทีละชั้นพันพุ่มไม่เคยครับครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยมันคือพึ่งพุ่งแบบนี้พี่เพื่อแต่พึ่งโพรงแบบตะกี้ก็ต้นไม้อะไรกัน
<laughs> มีน้ำไหมโอ้
ล่างแล้ว
ยไม่มีเลยเหรอโอ้ยล่างอะจะเอาต่อไหมล่ะท่าน
ล่างเลย เดี๋ยวลองจะสั่งก่อน สงสัย
ไม่มีน้ำเลยครับมีแต่ตัวอ่อน
เอาไหม
นั่นดิ เอาไปเลย นี่รังสวย นะครับ พอได้กินยู่ตัวอ่อนครับผมเอาไปย่างหรือไม่ก็ลาบครับ แต่น้ำไม่มีเลยเนาะ
มีอยู่นิดนึง
<laughs> โอ้ นิดเดียว เอาละเอาแต่ตัวอ่อนละครับ ตัวอ่อนพอได้กินอยู่ โจมตีไหม ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ต้องตัดสวยแล้วภูมิดึงเอาดึงเอาเลยไง อ่าไม่มีน้ำครับเสียดายเนาะถือว่าล่าง
ล่างดิวันนั้นอาจจะไม่ล่างหรอกเพลงเขาแต่วันนั้น
มาเจอ มาเจอกันช้าไปเราทิ้งไปสองอาทิตย์เนาะ
อืม
คิดว่ามันยังไม่เป็นครับพี่น้อง เพราะว่าผึ้งผึ้งมันอยู่ในรูเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไม่เป็นจากวันที่เจอเนี่ย ผมก็ลองเอาไว้สองอาทิตย์อะ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นมันจะน่าเสียดายมากกว่า อืมเอาดินออกไป หมดยัง
ยัง
ธรรมดามันประมาณเจ็ดชั้น เดี๋ยวเอาขี้ผึ้งไปให้ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ถามหาอยากได้ขี้ผึ้งโพรงใส่จะเอาไปทำขี้ผึ้งล่อ ล่อผึ้งเข้าโกนนะครับ ล่อผึ้งเข้ากล่องเลี้ยง หมดแล้วมั้ง
อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานข้างนอกกันมีโพรงไหมครับ
โพรงอย่างงาม
โพรงใหญ่เลยเนาะอืมเนาะ
งามจริงโพง ไปเก็บของ
แม่แม่ก็ยังหลายเลยเนาะข้างในนะ
มีอย่างไรดิ
มันก็ไม่ดูนะครับไม่ถือว่าดูรังนี่ ถ้าดูนี่โดนนักเหมือนที่ผมเคยโดนนี่โอ้ไม่ไหวไปออกข้างนอกครับ ครับผม ก็เรียบร้อยครับ แต่ก็ไม่ค่อย ดีเลยน้ำหวาน แต่ได้ลังมอนึงครับ
ไม่มีเลย
เครื่องล่างแหละแต่ก็พอได้อยู่มั้ง นะโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อผ่านผลจะพาไปหาอยู่หากินแนวไหนก็ฝากติดตามไว้ได้ครับผมครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ